ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ นี่จะเป็นบรรยากาศทางลอดอุโมงค์แยกไฟฉาย นี่ก็ก่อสร้างมา 12 ปีแล้วนะครับ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 นี่ก็ปีพ.ศ. 2564 ต้นปี คลิปนี้ก็ถ่ายตอนวันที่ 8 มกราคมปี 2564 อันนี้ก็สร้างตั้งแต่ ถ้าเป็นเด็กก็อยู่ป.6 จนจบมหาลัย คิดว่าจะได้ใช้ทางลอดอุโมงค์แยกไฟฉายที่ว่าแก้ปัญหารถติด จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เห็นบางกระแสก็บอกว่าที่ยังไม่ได้ใช้เพราะว่าหลีกทางให้รถไฟฟ้า BTS ก่อสร้างให้แล้วเสร็จก่อน ก็เลยหยุดการก่อสร้างไปพักหนึ่งแล้วเห็นมีป้ายประกาศบอกว่าเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปลายปี 2563 จะแล้วเสร็จปลายปี 2564 เราต้องมาคอยดูกันครับว่ามันจะสร้างเสร็จดังที่ป้ายเขาเขียนบอกไว้หรือเปล่า ที่แน่ๆร้านค้าร้านขายที่อยู่บริเวณนี้ก็ หนีหายตายจากกันไปหลายคนแล้ว เพราะว่าก่อสร้างตั้งแต่ผมดำยันผมขาวก็ยังไม่แล้วเสร็จสักที นี่ก็เป็นปัญหาที่ไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดที่ ตรงไหนของกทมหรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างเอง หรือว่าเป็นการขอความร่วมมือกับรถไฟฟ้า BTS ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งทำให้รถไฟฟ้าสร้างเสร็จก่อน ทางลอดอุโมงค์แยกไฟฉายก็ค่อยทำ งบประมาณก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ เป็นพันล้าน ทางลอดอุโมงค์นี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จ ร้านค้าร้านขายก็ได้รับความเดือดร้อน จอดรถก็ไม่ได้ บางคนก็ทนไม่ได้ก็ย้ายหนีตึกรามบ้านช่องก็ล้าง นี่ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่ง ช่วงที่ฝนตกหนักๆน้ำก็ท่วมเต็มบริเวณนี้เลยนะครับ นี่ก็มีการสูบน้ำออกแล้วน้ำก็เลยลดลง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูหนาว ปลาก็มีครับ มีปลาเล็กๆปลาหางนกยุง ก็ช่วยกำจัดยุงไปได้บางส่วนนะปลาหางนกยุง ไม่รู้มันมาได้ยังไง
ฮ่า
ลานทางลงอุโมงค์ตรงนี้ก็สามารถ มาวิ่งเล่นออกกำลังกายมาหัดปั่นจักรยานได้เลย ตรงนี้เขาก็ปิดตายไว้ครับ ไม่ให้ใครเดินลงไปได้ ไม่รู้ก่อสร้างไปถึงไหนแล้วหลังกำแพงดินตรงนี้ ทางลอดอุโมงค์ที่อยู่ฝั่งแยกบางขุนศรีมุ่งหน้าไปเพชรเกษมมุ่งหน้าไปแยกท่าพระนั้นรู้สึกว่าจะมีการเทปูนมีคนงานมาทำงานก่อสร้างอยู่นะครับน่าจะมีทำการก่อสร้างอะไรบ้างแล้ว อุโมงค์น่าจะก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ทางเข้าอุโมงค์น่าจะปิดไว้รอรถไฟฟ้าสร้างเสร็จตอนนี้รถไฟฟ้าก็สร้างเสร็จแล้วเปิดให้วิ่งแล้วก็คงจะมีการเปิด ปากอุโมงค์ นี่ก็เป็นพื้นที่ปากอุโมงค์ฝั่ง ตลาดบางขุนศรีก่อนจะลอดอุโมงค์ไปฝั่งท่าพระ ก็มีการเทปูน มีการวางสายไฟเรียบร้อย ตอนวางแบบก่อสร้างอุโมงค์เมื่อปี 2552 นั้นแบบก็เป็นอีกแบบหนึ่งพอมีรถไฟฟ้า BTS สร้างทับเส้นทางนี้ขึ้นมาก็เลยต้องมีการปรับแก้แบบกัน เลยทำให้เกิดความล่าช้าตอนนี้แบบแผนอะไรก็คงจะลงตัวเรียบร้อยคาดว่าปลายปี 2564 คงจะได้ใช้กันสำหรับทางลอดแยกอุโมงค์ สี่แยกไฟฉาย สี่แยก ที่เป็นตำนานในการก่อสร้างอุโมงค์นานที่สุด ในประเทศไทย ก็น่าจะใช่นะครับ ผู้รับเหมาที่ว่ามาทำการก่อสร้าง อุโมงค์ทางลอดแยกไฟฉายนี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับผมเดินลงมานี่ไม่เจอเจ้าหน้าที่อยู่ว่าจะขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำมาถ่ายวิดีโอก็ยังหาไม่เจอ หรือว่าผู้รับเหมาเขาจะกักตัวอยู่บ้าน ตามคำร้องขอของรัฐบาล แต่คิดไปจริงจัง ร้านค้าแถวนี้ถ้าช่วงกลางวันจะอาศัยคนมาจอดรถซื้อของก็หมดสิทธิ์ไปได้เลยเพราะไม่มีใครมาจอดรถซื้อของกันในช่วงเวลานี้ ตอนกลางวันนี่ยิ่งหมดสิทธิ์เลยเพราะว่ารถจอดไม่ได้เดี๋ยวก็โดนตำรวจมาไล่ เพราะว่าช่องจราจรเหลือแค่2ช่องทาง ร้านค้าที่อยู่ละแวกนี้ก็ ฝุ่นเต็มร้านครับตั้งแต่ตอนเริ่มทำก่อสร้างใหม่ๆต้องทนทุกข์ทรมานกับการก่อสร้างนี่มาเป็น10กว่าปีแล้วตั้งแต่ ขุดทางลอดอุโมงค์จนการสร้างรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้า BTS สร้างเสร็จแล้วทางลอดอุโมงค์ก็ยังสร้างไม่เสร็จ ก็ยังทนอยู่กับการก่อสร้างต่ออีก ปลายปี 64 น่าจะเสร็จ ผู้คนแถวนี้ก็คงจะได้ใช้ทางที่สะดวกสบาย รถก็จะไม่ติด ไม่มีมลภาวะรถติดเสียงรถให้รบกวนอีก สิ้นปี 64 เดี๋ยวเราจะมาตามกันดูว่า การก่อสร้างทางลอดแยกอุโมงค์นี้จะสร้างเสร็จหรือไม่ พอนี้ก็สร้างมา1ทศวรรษแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า